ครับอันนี้ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กับป๋านัด ตลาดไทนะครับ วันนี้ เป็นเกียรตินะครับ วันนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับกับนี่เลยนะฮะ ผู้ใหญ่คำเก่งนะครับ วันนี้
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีด้วยนะครับนี่
ผู้ใหญ่คำเกิงมีปัญ
น้องๆเนาะ
อ่าครับน้องเป็นน้องเป็นน้อง
เอ๊ะทำไม ทำไมมันดูแก่กว่ากันนะ
ก็คือเรามัน
พอได้พอได้เนาะ
พอได้พอได้อาศัย
อ่า นี่ครับ วันนี้เอามาติดรถแห่นะฮะนี่มาดูดูหน่อยมาดูหน่อยมาชมกันหน่อยนะครับ
ที่รถแห่
ตัวนี้นะ
สองคันเลย
นะครับ กับตัว ตัวสองพันวัตต์วันนี้นะตัวนี้ตัวเดียวจบเลยวันนี้เอามา test นะครับ test แล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งเลยนะ
ครับ
วันนี้มากันทีมงานของผู้ใหญ่คำเกิดนะครับ วันนี้เป็นโฆษณาของ อ่า บีควิก บีควิกนะฮะวันนี้ก็รับโฆษณาด้วยรถโฆษณาแบบนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือว่า เอฟ ซี ที่ติดตามป๋านัดนะฮะ นี่เลยนะครับตัวเดียวจบเอาปีมาตัวที่ปี
เอาปีกุลหรือปีวอกครับ
เอาปีนี้ดิ
อ่าปีนี้นะครับ
เออเพราะปีอื่นมัน
มันช้าไป
มันยังไม่ได้หากินแต่ปีนี้วันนี้เราต้องหากินก่อนนะ
ครับ บอกไว้ก่อนมาหาป๋านัดเดือนเพ็ญและสบายใจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยดังกระหึ่ม
เอ่อมาหาปานั้นไม่ต้องอะไรมากครับ
ครับ
แค่กำสตางค์มาอย่างเดียวพอ
ใช่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องต่างนะครับ
เออ
งบประมาณแพงไหมป๋านัด
งบไม่เยอะครับเนี่ยชุดนี้แค่สามพันกว่าบาทนะชุดนี้เนี่ยเนี่ย
อ่าสามพันกว่าบาท
นะกับสองพันวัตต์กับตัวนี้นะ
อ่า
อันนี้โมไปเรียบร้อยนะครับเนี่ยชุดนี้ขึ้นรถแห่สิบแปดนิ้วได้สบายๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะสบายๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงดู
สิบแปดนิ้วนี่คนพิการนะครับถ้าสิบนิ้วนี่ธรรมดานะครับ
เนี่ย เล่นไม่ดูหน้าฝนนี่แหละ
ใจอ่อนสอน สัญญาฟังมือ ว่าเฮาหากันแน่นอน
นี่นะตัวเดียวจบเลยนะครับไฟแบตไฟบ้านเล่นได้หมดนะครับผมนะ
วันนี้ ที่ต้องจากจรหักใจอำลาไปหาเงิน
แต่บนรถของผู้ใหญ่คำเกิงนี่เป็น mix แล้วนะฮะเป็น mix นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ใส่เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวจะเอาไปใส่เลยนะฮะ นี่ ตัวจริงเสียงจริงนะครับอ่า
ไฟฟ้าก็ใช้ได้ ไฟแบตก็ใช้ได้
ใช้ได้ครับผม
แล้วไฟแนนซ์ล่ะ
ไฟนั้นใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได
อย่ามานะครับ
้ อย่ามานะครับ
เอาอีกแล้ว ก็ สไตล์ของผู้ใหญ่คำเกินเขาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอ่าครับผม
ตลก
อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะเดี๋ยวเอาไว้คลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวต่อใหม่โอเคครับตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ mix เนี่ยคุณภาพเสียงจะต้องดีกว่าไปหลายเท่าเหมือนกันนะฮะแต่สำหรับถ้าคนพอจะมีงบหน่อยก็ใส่ mix เข้าไปเลยนะฮะ mix ก็หาเป็นพวก digital effect แบบนี้ครับที่มันมี อี คิว ตัดเสียงเบสกลางแหลมแบบนี้นะแค่นั้นตั้งตัวนี้เป็นที่มาตรฐานแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วนะฮะเปิดไปเลย
ลืมเลยแม่คนดี
นะฮะ
ว่าน้อง
ใช้ระบบบลูทูธนะครับส่วนเอฟเฟกตอนนี้ตั้งไปที่ศูนย์เก้าถูกต้องแล้วเอฟเฟกเสียบเข้านี่ได้เลยนะฮะ ปุ่มนี้ไม่ต้องไปกดมันนะฮะเล่นเลย
หากันแน่นอน
รับรองเปิดทั้งวันแบตไม่มีหมดนะถ้าชาวบ้านไม่ได้
หักใจอำลา
ผมบอกแล้วไงมาหาป๋านัดทุกอย่างจบตรงนี้เครื่องเสียงออกไปดีไม่ผิดหวังแน่นอนอย่าลืมกำตังมาด้วยนะจ๊ะ
น่ารักตลอด ตอนมาดังสนิทตอนนี้ดังสนั่นแล้วครับ
ดังสนั่นครับขจรประสาทด้วยตัว ไปแล้วกู
ที่ลาก่อนเด้อ
วีควิกเอ็กซ์โปมหกรรมรถเกลือเชื่อทุกราคาหนึ่งปีมีครั้งเดียว ขนสินค้าและบริการทุกร้านมาลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นยาน้ำมันเครื่อง
ฝั่งนู้นเนี่ยตรงนี้ผมฟัง เยี่ยม